อยากฟังคนต่อไปได้ยัง คนนี้เขาบ่นมากเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึง เนี่ยคนนี้เขาบ่นมากเลยว่าเมื่อไหร่จะถึง
อะไรครับอะไรครับอะไรครับเออ
บอกเดี๋ยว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 ผมผมให้คิวพี่ก่อนคุณลงไปก่อนผมให้คิวพี่ก่อน
อะไรอะไรอะไร
จะได้เปิดตัวแบบหล่อๆ
โอ้โห
ไปหลบอยู่ข้างหลังก่อน ท่านผู้ชมครับ <laughs> ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับผู้ชายที่อบอุ่นอบอุ่นใครอยากได้แรงใจต้องคนนี้เลยครับ Nes The Star เจ็ด
โอ้โห
เชิญพบเลยคร
จัดัเต็มเลยเนี่ย
บ
ใครมาดูคอนเสิร์ตวันนี้ ทาครีมกันแดดกันหรือยังครับ ช่วยกันร้องได้นะครับร้องเป็นไหมเป็นครับ ข้างหลัง เข้าขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้นะครับ วันนี้ขอโทษที่มาช้านะครับรถติดมากเลย ฉันยินดีที่ช่วยทำให้เธอสบายใจ ฉันดีใจที่ช่วยเธอให้คลายความปวดร้าว ไม่รู้ว่าไออุ่นพอจะทำให้เธอได้ทุเลา ขอบคุณครับ เธอบอกว่าฉัน เป็นแบบอุ่น ที่ส่องมาบน ใจที่เหน็บหนาว แต่ความจริงนั้นเธออยากจะลืมเรื่องราวอยากจบความปวดร้าวไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ฉัน มาพร้อมกัน ฉันจะอยู่ข้างเธอถ้าเธอต้องการอยากให้เธอผ่านคืนวันที่เหน็บหนาวแต่ฉันก็แค่ไออุ่นที่ช่วยได้เพียงชั่วคราว ทุกๆเรื่องราวอยากจะลืม เธอต้องลืมมันเอง รอนานกันไหมครับ นานมากเลยทีเดียว วันนี้ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับก็คงโรยตัวลงมาแล้ว รถติดมากๆเลย ฉันเต็มใจไม่เป็นไรถ้าเธอได้คลายเหงา เหลือแค่ความเศร้าและความหลังที่เธอต้องทนฝืนก็เพราะว่าไอ้แดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืน เห็นเธอลุกยืนก้าวพ้นด้วยตัวเอง เธอบอกว่าฉัน เป็นแดด ที่ส่องมาบน ใจที่เหน็บหนาว ความจริงนั้นเธออยากจะลืมเรื่องราวอยากจบความปวดร้าวไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ฉัน มาสุดท้ายแล้ว ฉันจะอยู่ข้างเธอถ้าเธอต้องการ อยากให้เธอพักคืนวันที่เหน็บหนาวแต่ฉันก็แค่ ไออุ่นที่ช่วยได้เพียงชั่วคราว ทุกๆเรื่องราวอยากจะลืม เธอตอนนี้นั่นเอง ขอบคุณครับที่ช่วยร้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือครับ